ตำรวจนครบาลออกมาสามบุคคลผู้ต้องหานะครับที่ถูกออกหมายจับเรียบร้อยและก็อยากให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสเพื่อนำไปสู่การจับกุมตัวให้ได้โดยไวครับ นี่คือภาพผู้ต้องหาทั้งสามรายนะครับที่ทางตำรวจสืบสวนนครบาลขอความร่วมมือประชาชนหากใครพบเห็นหรือมีเบาะแสของสามคนร้ายนี้ ที่ไปก่อเหตุยิงครูเจี๊ยบแล้วก็น้องหยอดเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาย่านถนนพระรามสี่เนี่ยนะครับก็อยากจะให้แจ้งข้อมูลกับทางตำรวจได้ทันทีครับคนแรกคือนายอนาวินเก็บแก้วคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและข้อหาพกพาอาวุธปืน ส่วนคนนี้ถือว่าเป็นมือปืนที่ก่อเหตุยิงลูกหลงไปโดนครูเจี๊ยบแล้วก็ก่อเหตุยิงน้องหยอดจนกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนคนที่สองครับคือนายอับดุลเลาะห์ ดือราแมผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาเดียวกันกับคนแรกนะครับ คนนี้ทำหน้าที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์พามือปืนไปยิงแล้วก็สั่งให้มือปืนยิงน้องหยอดซ้ำจนกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนคนที่สามนายณัฐวุฒิเรืองศรีคนนี้ถูกหมายจับข้อหาร่วมกันสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดทำหน้าที่เป็นผู้วางแผนและก็สนับสนุนการหลบหนีนั่นเองครับ